สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุด roll bar นะคะสำหรับ แต่งแบบออฟโรดนะคะ ใส่ได้กับรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar ทรงออฟโรดนะคะ สีดำระเบิดนะคะ งานยี่ห้อ Armstrong นะคะ มีหูจับข้างหลังให้นะคะ ก็สำหรับ ผูกของหรือว่าเป็นห่วงดึงรั้งนะคะ พร้อมกับจะมีขอจับด้านข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับ จับถาด rack ข้างบนตัว roll bar นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้ในภายหลังค่ะ สำหรับงานติดตั้ง roll bar ของทางร้านนะคะ ก็จะเจาะยึดกับตัวกระบะ liner ให้นะคะร้อยน็อตให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับชุดแต่งออฟโรดทางร้านมีให้บริการหลากหลายรถหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ แล้วก็มีทั้งบันไดข้างกันชนท้าย roll bar กันชนหน้านะคะ สำหรับงานติดตั้ง roll bar Armstrong ของทางร้านนะคะ ก็จะมีหมุดปิดฝาตัว น็อตของตัว roll bar มาให้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ เพื่อเก็บรายละเอียดของงานนะคะทำให้การติดตั้งดูสวยงามและเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ